Happy ลันลากันในวันหยุด Happy ลันลาในวันสบายๆกับรายการคลื่นใสวัยทีนทุกวันอาทิตย์ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาในช่วงของรายการคลื่นใสวัยทีนเจอกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะช่วงเวลาสายๆ 9:10 น.นะคะทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะหลังจากฟังเพลงเพราะๆทักทายคุณผู้ฟังกันไปนะคะหนึ่งงานเพลงแล้วช่วงนี้มาฟังเรื่องนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าดานินนำเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ฟังกันโดยทางสสส.ชวนพ่อแม่นะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเลี้ยงดูแล้วก็การเล่นควบคู่กันนะคะกระตุ้นพัฒนาการเด็กพ้นวิกฤตโควิดนั่นเองค่ะโดยทางสสส.นะคะก็ชวนพ่อแม่ให้ความสำคัญการเลี้ยงดูแล้วก็เล่นควบคู่กับเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะให้พ้นกับวิกฤตโควิดนั่นเองค่ะทางด้านของนางสาวณัฐยาบุญภักดีผู้อำนวยการสำนักงานสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวนะคะสสส.บอกว่าปัจจุบันนะคะโลกตระหนักว่าการเล่นเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการเรียนรู้และก็พัฒนาการที่สมบูรณ์ของเด็กนะคะที่สำคัญก็คือสามารถที่จะสร้างทักษะชีวิตให้กับเด็กเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างดีในโลกของยุคใหม่ซึ่งเป็นโลกแห่งความผันผวนนะคะโดยสสส.ก็มุ่งค้นหาวิธีการที่ง่ายแต่ว่าได้ผลดีในเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กนะคะให้มีสุขภาวะแล้วก็มีทักษะพบว่าเรื่องของการเล่นอิสระเนี่ยสามารถส่งเสริมการเรียนรู้สุขภาวะแล้วก็ทักษะต่างๆแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายทำได้ทุกบ้านนะคะขอเพียงแค่ว่าผู้ปกครองเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะจึงร่วมมือกับทางภาคีเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกนะคะช่วยกันส่งเสริมให้การเล่นอิสระเป็นหลักสำคัญของการเลี้ยงดูเด็กในยุคใหม่ค่ะโดยส่งเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยเห็นความสำคัญของการเลี้ยงดูแล้วก็การเล่นควบคู่กันนะคะไม่ใช่คิดว่าเป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งหรือว่าคุณแม่เพียงลำพังนะคะเพราะว่าสุขภาวะในครอบครัวจะเกิดขึ้นได้เนี่ยทุกคนในบ้านจะต้องมีการร่วมมือร่วมใจกันนะคะทุกบ้านจะต้องตระหนักว่าของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูกก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะที่จะสร้างพลังบวกทักษะชีวิตแล้วก็สร้างพัฒนาการด้านต่างๆให้เหมาะสมตามวัยนั่นเองนะคะค่ะนี่ก็นำมาฝากกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะที่มีบุตรหลานนะคะใช้เวลาให้กับลูกหลานเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาให้กับคุณลูกนะคะพาไปเที่ยวบ้างพาไปเดินออกกำลังกายอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นเองนะคะนี่ก็นำมาฝากกันในช่วงของรายการคลื่นใสวัยทีนเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆที่ดานิกนำมาฝากกันต่อค่ะ Happy ลันลากันในวันหยุด Happy ลันลาในวันสบายๆกับรายการคลื่นใสวัยทีนทุกวันอาทิตย์ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์